ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกมราชาดัมมี่นะฮะหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตการถอนแล้วกันนะว่าจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะฮะสำหรับการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet สำหรับใครนะฮะที่อยากย้อนไปดูนะฮะสำหรับการหาเหรียญหรือการหา กิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับชวนรับอ่างเปาสำหรับตัวนี้นะครับลองไปย้อนดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอแสดงความยินดีได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับก่อนอื่นสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับกิจกรรมตัวแรกที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทรับฟรีทันทีนะกิจกรรมตัวที่สองนะครับเพื่อนๆต้องทำการแชร์ผ่าน Facebook จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง บาทนะครับกิจกรรมตัวที่สามนะครับทำการ แชร์ไปทางไลน์นะครับตัวนี้ผมก็ได้ทำให้เพื่อนดูแล้วนะสำหรับการแชร์การเล่นนะทุกคนว่าเล่นกิจกรรมนี้เล่นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะสำหรับกิจกรรมตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับเกมพวกนี้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นดัมมี่ไพ่แคงป๊อกเด้งนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนดูแล้วกันนะ เพื่อนๆก็เลือกเล่นได้เลยตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องเล่นให้ครบสิบห้านาทีนะครับครบสิบห้านาทีนะเพื่อนๆจะได้รับเพิ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทเช่นกันนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถเล่นให้ครบได้ไหมนะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับนี้เรามีโอกาสลงอยู่นะมีหก แปด โอ้โหขาดแค่เก้าแล้วก็สิบนะอากดจั่วไปก่อนนะครับนี่ตอนนี้เราก็ได้ทำการแยกเดี๋ยวเราทิ้งอะไรลงไปดี เออทิ้งทิ้งไหนทิ้งไหนดี ทิ้งสองลงไปแล้วเอ้ยสองมีอยู่ เออทิ้งหกอ่ะทิ้งหกทิ้งหกไปแล้วกันนะหวังว่าจะไม่มีคนเกิดนะ คิดว่านะพอมีหกเจ็ดแปดนะตัวนี้นะคะจะเป็นเกมฟรีนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นกิจกรรมได้เลยเป็นกิจกรรมการเชิญเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนของคุณนะครับไม่จำเป็นต้องเติมนะเพียงแค่ทำการสมัครเข้ามาก็จะได้รับแล้วนะทุกคนประมาณห้าบาทต่อคนนี่แหละนะครับเป็นกิจกรรมของ ทางเกมราชาดัมมี่นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลองดูเฮ้ยเกิดได้อยู่นะ นี่กดเกิดไปดีทุกคนนี่แล้วก็ทิ้งอะไรไปดีทิ้งสี่ไปก่อนนะ เราจะเล่นได้ไหมเนี่ยหวังว่าเราจะชนะนะ ถ้าผมเดาๆเรามีแปดแล้วก็เก้าอยู่เฮ้ยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว เรามีโอกาสเกิดได้อยู่นะกดเกิดไปหนึ่งทีนี่ตอนนี้เราก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยทิ้งสี่ไปเหมือนเดิมนะทิ้งสี่ไปเหมือนเดิม โอ้โหคะแนนของเราค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ หนึ่งร้อยสิบคะแนนแล้วนะ เฮ้ยเก้ามาว่ะเก้ามา เก้ามาเรามี แปดเก้าแล้วก็ขาดแค่เจ็ดเอง เจ็ดจะมีคนทิ้งไหมเนี่ยมีห้า ทิ้งทิ้งเลยไปอ่าทิ้งสามลงไปแล้วกันเนี่ย ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็เล่นไปเรื่อยๆให้ครบสิบห้านาทีนะ มีคนฝากมาแล้วหนึ่งนะ จะมีคนทิ้งสองมาไหมเนี่ย ทิ้งห้ามาเรามีห้าไหมไม่มีนะ เจ็ดเอ้ยมีโอกาสอยู่นะ เดี๋ยวเราทิ้งเราไปดีทิ้ง เจ็ด ทิ้งเอ็ดลงไปอ่าทิ้งเอ็ดลงไปแล้วกันนะ คงไม่มีคนเกิดนะถ้าผมทิ้งเอ็ดลงไปเนี่ย เจ็ดมีคนเกิดแล้ว เฮ้ยมีคนเกิดเฉยเลยเราจะฝากได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะ มารอลุ้นมารอลุ้นเฮ้ยมีคนฝากเรื่อยๆแล้วทิ้งเอ็ดมาเหมือนเดิมกดจัวไปนะครับเราก็ฝากสี่ลงไปทิ้งเราไปดีทุกคน ทิ้งเก้าลงไปแล้วกันอ่ะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราเราต้องทิ้งแปดลงไปอ่ะทิ้งแปดลงไปนะ ฝ่ายตรงข้ามเหลืออยู่สามใบแล้วก็อีก หนึ่งคนเหลืออยู่ที่ประมาณสี่ใบนะมารอลุ้นว่าเราจะชนะไหมเนี่ย เฮ้ยเอ็ดลงมาแล้ว สามลงมาสองสามเฮ้ยสี่โดนไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกว่าสองจะมานะอ้าวเราเกิดไปก่อนเกิดทิ้งเราไปดิทิ้ง สามลงไปก่อนอ่ะทิ้งสามลงไปก่อนแล้วกัน แปดมาแล้วโอ้โหแนวเดียวกันเลย นี่เราก็เกิดสิครับน้อนๆนี่เกิดไปดี ทิ้งเราไปดีทุกคน ทิ้งเก้าลงไปอ่าทิ้งทิ้งเก้าตัวนี้แล้วกันอ่ะทิ้งเก้าลงไปตัวนี้แล้วกันนะว่าจะได้ไหมเพราะแปลกกว่าเพื่อนนะตอนนี้คะแนนของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนแล้วเยอะอยู่นะ ฝ่ายตรงข้ามเหลือคนละสามใบนะ นี่ทิ้งแปดมาดี จะเกิดให้ดู จะมีเคไหมเนี่ย ถ้ามีคิงนี่ก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยแหละ อื้อหือจะได้ไหมสิบเหรอ นี่เราก็ฝากไปก่อนเดี๋ยวเราทิ้งคิงลงไปนะอ่ะทิ้งคิงลงไปนะมารอลุ้นเผื่อมีโอกาสชนะ ทำไมเขาเล่นนานจังเนี่ย เฮ้ยมาแล้วนี่โอ้โหโดนน็อกเฉยเลยโดนน็อกเฉยเลยตอนนี้นะเราก็มีคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามาเราลุ้นว่าเราจะได้เหรียญอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ สี่พัน กว่าหรือเปล่า นี่ สองหมื่น กว่านะ สองหมื่น กว่าก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเล่นทำภารกิจลองดูตัวที่สี่นะครับตัวที่ห้าดิเออตัวที่ห้า สี่หรือห้านี่ประมาณนี้แหละตัวที่ห้านะครับเพื่อนๆต้องทำการเติมนะครับเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นขั้นต่ำนะเติมสิบบาทยี่สิบบาทก็เติมได้แต่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเติมขั้นต่ำประมาณอยู่ที่สิบบาทนะตัวนี้เพื่อนๆต้องทำการเติมนะก่อนที่เพื่อนๆจะเติมจะต้องทำการเชิญเพื่อนที่เพื่อนๆทำการแชร์ไปนั่นแหละถ้าเป็นลิงก์ Facebook ลิงก์ ไลน์นะครับเพื่อนๆก็ไปแชร์ให้เพื่อนของคุณชวนประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับถึงจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็เล่นนานเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเราจะสามารถแลกได้หรือเปล่านะครับทำการกดคลิกที่ถอนนะครับสังเกตนะครับแลกของรางวัลนะครับตัวนี้นะครับผมจะถูกหัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำการกรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะตอนนี้ผมก็ได้ทำการกรอกเป็นที่เรียบร้อยทำการกดยืนยันนะครับก็จะมีการตรวจสอบนะว่าชื่อของเพื่อนๆเบอร์ Wallet ของเพื่อนๆใส่ถูกหรือเปล่านะหลังจากนั้นทำการกดตกลงนะครับเงินก็จะเข้าภายใน เท่าไหร่ทุกคนเงินเข้าภายในเจ็ดวันเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปรดเปิดจดหมายรับรหัสเฮ้ยเดี๋ยวมีจดหมายเปิดรหัสด้วยทุกคนเอามาดูเปิดคลิกเปิดดูสิ เฮ้ยมีรางวัลให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นนะทำการกดคลิกรับนี่สังเกตทุกคน จะมีรหัสของผมอยู่นะสามหกหนึ่งเจ็ด สี่แปดแปด เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ห้าเก้าหกนะเดี๋ยวเราทำการคัดลอกก่อนดีกว่าทำการคัดลอกรหัสนะนี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการคัดลอกรหัสเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดู การใส่กันดีกว่านะทุกคนสำหรับการใส่ของ True Money Wallet ของเรานะว่าจะสามารถใส่ได้ไหม มาลุ้นลองดูกันนะตอนนี้ผมก็อยู่ใน True Money Wallet เรียบร้อยนะวิธีการรับนะทุกคนให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกที่ด้านซ้ายมือบนสุดนะครับเติมเงินเข้าบัญชีนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยตัวนี้นะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่เคยเติมมาก่อนนะครับเป็นคล้ายๆบัตร True Money Wallet นั่นแหละเราต้องทำการใส่รหัสนะครับวิธีการใส่นะจะเขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันมันอยู่ตรงไหนผมก็ไม่ได้ใส่นานนี้จะเขียนบอกว่าบัตรเติมเงิน True Money นะครับช่องทางการเติมเงินทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเลือกเป็นบัตรเติมเงิน True Money นะครับกดคลิกเข้าไปก็จะมีรหัสอยู่ที่ สิ สิบสี่ หลักนะ สิบสี่ หลักทำการกดวางนะนี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทำการกดถัดไปนะครับ มารอลุ้นนะ ว่าอะไรจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่ทำการกดยืนยัน เพราะตัวนี้จะถูกหักอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เออมาลองดูนะว่าอะไรจะสามารถรับได้อยู่ที่เท่าไหร่ทำการกดยืนยันนะรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะนี่โอ้โหรอตั้งนานนะครับพอโดนหักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นค่าธรรมเนียมนะได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับลองไปเล่นกิจกรรมนี้ลองดูนะก็ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมของเกมราชาดัมมี่นะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้ มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ